ตอบจบไปแล้วก็เมื่อสักครู่มีคำถามสดถามมานะครับพระตุ๊ดพระแต๋วเยอะ ในยุคปัจจุบัน บวชขึ้นหรือไม่ขึ้นอย่างไรก็ช่วยตอบนะครับ
อ๋อเรื่องตุ๊ดจริงๆมันจะมีค่าบรรยายของ นั่นนะมันจะไปซ้ำกันหรือเปล่านะครับ <laughs> ค่าของอาจารย์เก่งเนี่ย
ห้องเล็กอันนั้นห้องเล็ก
ห้องเล็กครับจะมีวัน แต่ว่าจะพูดคร่าวๆก็ได้นะถ้าพูดคร่าวๆก็สรุปคร่าวๆก็คือว่า เอาที่เห็นทุกวันนี้ ผมเข้าใจว่าบวชขึ้นทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่า ก็อยู่ที่ดุลพินิจของอุปัชฌาย์นะครับว่าจะให้บวชหรือเปล่าแล้วก็ดูว่าความ คิดว่ามันจะเหมาะสมไหมนะครับถ้าเขาบวชมาเขาจะมาทำเสียหายหรือเปล่านะครับอันนี้ตอบ เขาสรุปสรุปนะแต่ว่าถ้าเกิดในคัมภีร์ท่านจะแยกเป็นห้าจำพวก นะซึ่ง เท่าที่เห็นในปัจจุบันผมก็คิดว่ามันไม่มีในบุคคลที่ ที่ อ่าเป็นบันดอกประเภทที่ห้ามหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ดูดูอะนะว่า อุปัชฌาย์ต้องให้บวชทุกคนไหมครับเออลองถามดู ถ้ามีคนมาขอบวชเนี่ยอุปัชฌาย์ต้องให้บวชทุกคนไหม คิดว่าไงกันครับ ถ้ามีคนมาขอให้บวชให้เนี่ยอุปัชฌาย์ต้องบวชให้ทุกคนไหมครับ ไม่จำเป็นนะครับ นะอุปัชฌาย์เนี่ยมีสิทธิ์นะครับอย่างเช่นอาจารย์ยกจำเรื่องพระเลยนะครับพระ พระอุปเสนะวังคันตบุตรนี่ท่านตั้งของท่านไปเลยนะครับว่าใครจะบวชกับผมเนี่ยนะต้องอยู่ป่ามีอะไรบ้างนะอาจารย์ นิมนต์ครับอาจารย์มีอะไรบ้างนะครับ
อาจารย์แซมจำรายละเอียดได้ไหมครับ นิสกีสิกขาบท
ครับท่านก็จะพูดเรื่องของการถือธุดงค์นะ เรื่องของการใส่ จีวรสามพื้นความจริงแล้วที่ไหนก็ตามครับท่านจะยกเรื่องของขึ้นมาสามอย่างเรื่องการฉันเรื่องการห่มจีวรแล้วก็การอยู่ป่าเป็นแต่ว่า เวลาท่านไปขยายอ่ะ มันจะมาบอกว่าธุดงค์ทั้งหมดนั่นแหละ ท่านจะพูดอย่างนี้กันนะครับโดยส่วนมากเลยแต่ยกขึ้นมาแค่สามข้อพระมหากัสสปะเหมือนกัน เวลาที่พระพุทธเจ้าแสดงว่ากัสสปะเธออยู่ป่าเป็นปกติอย่างเงี้ยหรือว่าครองจีวรบังสุกุลเป็นปกติเป็นต้นแต่ความจริงแล้วพระมหากัสสปะเอาหมดเลยครับอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเช่นเรื่องของภิกขุภัทรวัคคีมาในกฐินเนี่ยกฐินคันธกะ นั้นก็เหมือนกันแต่ยกข้อ ใหญ่ๆก็คือจีวรนะครับใส่ผ้าสามผืนอย่างนี้นะ บิณฑบาตเป็นปกติอยู่ป่าเป็นปกติอย่างนี้นะครับ
อย่างเช่นเรื่องพระอุปเสนะวังคันตบุตรที่ว่าเมื่อกี้นะครับท่านตั้งกติกาไว้เลยว่าถ้าใครจะบวชกับท่านเนี่ยนะต้องอย่างเงี้ย พูดง่ายๆคือว่าต้องสมาทานธุดงค์นะครับมีข้ออยู่ป่าเป็นต้นนะครับข้อถือผ้าสามผืนเป็นต้นเนี่ยแต่ท่านได้บวชให้นะครับไม่ต้องมาเป็นลูกศิษย์ท่านนะ เห็นไหมครับมันก็มีนะครับในพุทธกาลก็ยังมีแบบนี้ ฉะนั้นอยู่ที่อุปัชฌาย์อาจารย์นะครับว่าจะรับหรือเปล่า ซึ่งเราก็พอคิดได้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยกระเทยจริงแต่บางคนเขาเรียบร้อยใช่ไหมครับเขาน่าจะคุมตัวเองได้ไม่ให้มันออกอาการไม่งามออกไปอย่างนี้นะก็อยู่ที่ดุลพินิจของอุปัชฌาย์ที่จะจะให้บวชหรือเปล่าแต่ว่าถ้าจะพูดถึงกรณีที่บวชขึ้นไม่ขึ้นเนี่ย ถ้าตามที่ศึกษามาผมเข้าใจว่าบวชขึ้นทั้งหมดนะครับปัจจุบันปัจจุบันนี้นะ นะไม่มีเพราะประเภทที่บวชไม่ขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นประเภทที่ไม่มี ภาวะรูปนะครับไม่มีเพศเลยเรียกว่านปุงสกะหรือว่า อีกเพศหนึ่งที่ชัดๆก็คือผู้ที่ถูกตัดไข่ออกไปแล้ว อุ้ยอย่าไปด้วยตัดไข่เนี่ย ถูกลูกถอนลูกอัณฑะ ออกไปแล้วนะครับทั้งสองลูกนะครับ ไม่มีไข่แล้วพวกนี้เป็นกระเทย บวชไม่ได้ นะแต่นอกจากนี้บวชได้ บวชขึ้นนะบวชได้ในที่นี้คือบวชขึ้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่า อยู่ที่ดุลพินิจของอุปัชฌาย์ครับ ฮะ
โล แล้วขอโอกาสครับ
ครับ
ที่บุคคลที่แปลงเพศแล้วนะครับ
แปลงเพศแล้วมันก็ตัดไข่แล้วไงครับอาจารย์
อ๋อ
อ่าอุ้ยพูดตัดไข่เยอะ
แล้วแล้วบุคคลที่ ที่แปลงเพศเป็นเพศชายนะมีไหม
ฮะ
เพศแปลงเพศหญิงเพศเพศ
อ๋อเป็นผู้หญิงแต่เป็นเพศชาย
ครับ
ครับก็ไม่เกี่ยวอาจารย์มันก็บวชไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายครับอาจารย์
อ๋อครับครับ
อ่ามันต้องเป็นผู้ชายครับที่บวชได้
ก็พอได้คำตอบนะครับเกี่ยวกับบัณฑะ คือท่านก็แสดงไว้เกี่ยวกับบัณฑะนะครับถ้าเป็นอุสุยบัณฑะอาสิตะบัณฑะนี่ก็บวชได้นะครับ ปักขะบัณฑะ นี่ก็บรรพชาบวชเป็นสามเณรได้ บวชเป็นพระไม่ได้นะครับปักขะบัณฑะนี่ข้างขึ้นบวชได้ข้างแรมเนี่ยบวชไม่ได้นะครับ ส่วนโอปากกมยบัณฑะ ถูกตอนคือนำลูกอัณฑะออก นี่ก็บวชไม่ได้นะครับนปุงสกะบัณฑะก็บวชไม่ได้กระเทยทุกวันนี้เราไม่ทราบนะครับว่าเป็นนปุงสกะบัณฑะหรือเปล่าหรือเป็นประเภทโอปกมิยบัณฑะหรือเปล่าหรือเป็นประเภทปักขะบัณฑะหรือเปล่านะครับ ก็รู้ไม่ได้ นั้นงานนี้ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของอุปัชฌาย์นั่นแหละครับว่าต้องการสัทธิวิหาริกที่เป็นกระเทยหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่ต้องการท่านก็คงจะไม่บวชให้นะครับ
อาจารย์ อาจารย์ขอแถมนิดนึงอาจารย์
ครับ ครับ
เออถ้าเราดูจากต้นบัญญัตินี่ก็พอคิดได้เหมือนกันนะครับว่าประเภทไหนควรให้บวชหมายถึงว่าคิดจากดุลพินิจของอุปัชฌาย์นะครับเพราะว่าต้นบัญญัติในเรื่องห้ามกระเทยบวชเนี่ยมาจากตรงนี้นะครับก็สมัยนั้นยังไม่มีการบัญญัติห้ามกระเทยบวชกระเทยบวชมาแล้วก็ไปเที่ยวขอให้พระเณร ประทุษร้ายตัวเองหน่อย สำนวนสำนวนเข้ามาอย่างนี้นะครับประทุษร้ายฉันหน่อย รู้จักประทุษร้ายไหมครับ เออให้ทำไม่ดีไม่ร้ายก็ได้นะประมาณนี้นะครับไปขอให้พระบ้างให้เณรบ้างทำอย่างนี้กับตัวนะครับพอพระเณรไม่ทำให้ก็ไปขอให้พวกคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าทำกับตัวแบบเนี้ย ก็เนี่ยเป็นต้นบัญญัติฉะนั้นเราก็พอคิดได้เหมือนกันนะครับว่าเนี่ยเป็นหลักได้เหมือนกันนะถ้าแบบเนี้ย ว่าถ้าดูว่าถ้ามาบวชแล้วจะกลายเป็นแบบนี้ก็ไม่ควรให้บวชนะครับ อ่าครับอาจารย์ขอโทษนะ
ครับเรื่องต่อไปนะครับเรื่องไว้คิ้วนะครับ รบกวนถามครับว่าพระพุทธองค์ได้มีการแสดงหรือไม่ได้แสดงไว้ ถ้าพระพุทธองค์ไม่ได้แสดง อรรถกถาจารย์ฎีกาจารย์มีการวินิจฉัยไว้อย่างไรบ้างครับขอบคุณครับเรื่องไว้คิ้วนะครับ พูดถึงเรื่องคิ้ว ปกติปกติเรื่องคิ้วเนี่ย คือผู้ที่โกนคิ้วเนี่ยถือว่าไว้คิ้วไหมครับ คิ้วมันมีอยู่แล้ว การไว้คิ้วหรือไม่ไว้คิ้วเนี่ยถ้าหากว่าในพระบาลีไม่ได้กล่าวไว้ชัดเจนนะครับ ท่านพระองค์จะตรัสว่าณภิกขเวปริสะทูสโกปภาเชตโพ ไม่พึงบวชให้กับบุคคลผู้ประทุษร้ายบริษัท คือผู้ที่ประทุษร้ายบริษัทเนี่ยอรรถกถาจารย์ได้แสดงไปตามลำดับนะครับ จนกระทั่งมาถึงในส่วนของข้อที่มีขนคิ้ว เนื่องเป็นอันเดียวกันกับผมบนศีรษะ ถ้าหากว่าใครก็ตามมีขนคิ้วเนื่องเป็นอันเดียวกันกับผมบนศีรษะ คือมาตามพร้อมด้วยหน้าผาก นะดังหุ้มด้วยร่างแหหมายความว่ามีขนคิ้วเนี่ยติดมาเป็นพืชเหมือนร่างแหนะครับถึง ผมบนศีรษะ แล้วก็มีคิ้วติดกันบ้างมีคิ้วติดกัน เนี่ยก็ไม่ให้บวชนะครับไม่มีขนคิ้วบ้าง นี่ก็ไม่ให้บวช ถ้าเกิดว่าเราโกนคิ้วตอนนั้นมีขนคิ้วไหมครับ มีไหม
มีครับ
มีหน่อยแต่ถูกโกนใช่ไหมฮะเออแสดงว่าบวชได้ แล้วมีคิ้วคล้ายลิงบ้างก็ห้ามบวชนะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าประเด็นว่า ไม่มีขนคิ้วเนี่ยห้ามบวชแสดงว่าเวลาที่พระ จะบวชมาใครจะบวชมาเป็นพระเนี่ยต้องมีอะไรครับ ต้องมีคิ้ว ต้องมีคิ้วนะครับไอ้ตรงไว้คิ้วเนี่ยก็คือ คนที่มีคิ้วไม่ได้หมายความว่าไว้คิ้วนะครับคิ้วมันก็มีแบบนี้แหละ ฉะนั้นเอาโยมไว้คิ้วเหรอเราเคยเคยไปเจอโยมมีคิ้วแล้วบอกว่าเอ้ยทำไมโยมไว้คิ้วเคยทักแบบนี้ไหมฮะ มีใครเคยทักโยมบ้างไหมโยมโยมเดินเดินไปเอ้าโยมทำไมไว้คิ้ว เคยมีใครทักโยมแบบนี้ไหม พอมีพระมีคิ้วบ้างเอ้าทำไมพระไว้คิ้ว เออ ทำไมถามแบบนั้นเพราะว่าเราเคยคุ้นชินกับการที่พระโกนคิ้ว เราก็เลยเห็นพระที่ไม่โกนคิ้วว่าพระเนี่ยไว้คิ้วนะครับ มี ผู้ถามเป็นพระเถระถามผมก็เคยเจอเกี่ยวกับไว้คิ้วนะฮะ พระเถระก็ถาม ทำไมถึงไว้คิ้วบางครั้งผมก็ตอบว่าพอดีมีเพื่อนไปเรียนที่พม่าครับตอนนี้กระแสพม่ามาแรงก็เลยไว้ตามพม่า ไปคราวหลังอีกครับพระเถระเราเป็นคนไทย เราเป็นคนไทยทำไมต้องไว้คิ้ว ผมก็หาเรื่องตอบไปใหม่ครับ พอดีว่าผมจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการแสดงธรรมครับ เออเพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์อื่นไงผมก็ไว้คิ้วเพื่อการแสดงธรรมพอเขามาถามผมก็จะไม่มีโอกาสแสดงธรรม ในเรื่องของคิ้ว อ้าว บางครั้งพระเถระก็บอกว่าเอ้าถ้างั้นไปเอามีดโกนมา ลองโกนดูข้างหนึ่งสิจะเกิดอะไรขึ้น ก็ก็ผมก็ไปเอาขอมีดโกนมาโกนอีกข้างหนึ่งครับมันจะได้เหมือนกัน เนี่ยผมก็หาทางออกแบบนี้นะครับ เพราะผมคิดว่า เวลาที่เราอยู่ในสถานะใดก็ตามถ้าเกิดเราเราได้ปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ บางครั้งมันก็ทำให้เราปลื้มใจนะครับ ทีนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าไว้ไปทั่วทิศทั่วแดนนะฮะก็ดูช่วงไหนที่ไว้ไม่ได้ผมก็โกนครับ โกนเวลาที่ไปประชุมที่จะต้องไปพบกับพระเถระผู้ใหญ่ระดับ พระ เจ้าคณะภาค หรือสมเด็จแบบนี้นะฮะ ถ้าโกนได้ก็โกนถ้าโกนไม่ทันก็ไม่โกนนะครับแต่ผมก็ยังไม่เคยถูก สมเด็จ ต่อว่านะครับเคยไปวัดบวรก็ไปแบบนี้นะฮะ ไปวัดบวรนิเวศก็ไปแบบนี้ ไปวัดพระรามเก้าก็ไปแบบนี้นะครับไปเจ้าคณะภาคสิบห้าก็ไปแบบนี้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ พอพอเห็นแบบนี้ท่านคงจะชินนะฮะชินเพราะว่าเราก็พูดกันไปหลายรอบนะสัมมนาพระธรรมวินัย นั้นเกี่ยวกับเรื่องของไว้คิ้วเนี่ยก็คือเรา ว่าไปตามหลักฐานนะครับก็คือว่าสามารถที่จะไว้ได้คือไว้แบบนี้นะฮะไม่ต้องโกนก็ได้แต่ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้มีการเพ่งเล็งกันโจทย์กันในเรื่องที่ ไม่น่าจะโจทย์แล้วถ้าเราโกนก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าเรามีคิ้วแต่เราโกนไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่มีคิ้วนะครับ
ขอโอกาสเสริมนิดนึงนะครับ เออเคยคิดกันบ้างไหมครับว่าเอ้ยทำไมทีผมและหนวดยังมีบัญญัติชัดเจนว่าต้องโกนใช่ไหมครับแล้วคิ้วทำไมไม่ต้องโกน ที่เราที่คิดเอานะครับนี่ความเห็นส่วนตัวนะครับ คิ้วนั้นมันไม่เหมือนผมไม่เหมือนหนวดนะครับใช่ไหมผมเนี่ยมันยังยาวขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็โกนแล้วก็ยาวขึ้นมาอีกไงหนวดก็เช่นเดียวกันนะครับจะปล่อยไว้นี่มันยาวเฟิร์มเลยนะครับหนวดเคราเนี่ยใครที่ยิ่งขนดกอยู่แล้วเนี่ย หนวดเคราเคลิ้มเลยแต่คิ้วเป็นอย่างนั้นไหมครับ ไม่นะครับมันไม่มียาวกว่านี้แล้วนี่ผมก็ไม่โกนมันตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่เป็น
มันก็อยู่แบบเนี้ย นะฉะนั้นนี่คือความที่คิดกันมาว่ามันแตกต่างอยู่ นะถ้าเขาถามมันนะครับว่าทำไมทีหนวดยังหนวดยังโกนผมยังโกนทำไมคิ้วไม่โกนก็ มันไม่ยาวมากนะ แล้วก็ไม่มีให้โกนไม่มีบัญญัติให้โกนนะครับ คราวนี้เราจะเสริม ไม่มีนะคราวนี้ผมจะเสริมประเด็นนี้นิดนึงนะครับผมว่าประเด็นนี้น่าพูดเหมือนกันนะ ทำไมพระไทยโกนคิ้ว อ้าวประเทศอื่นเขาไม่โกนกันนะครับที่ลาวโกนไหมครับ ลาวโกนนะครับเขมรเขมรโกนไหมครับ
ไม่โกง
โกนนะครับ พม่าไม่โกน <laughs> ศรีลังกาโกนไหมครับ อ้าวใครไปศรีลังกามาเคยเจอไหมครับศรีลังกาโกนไหมครับ แล้วทำไมพระไทยโกนนะคราวนี้ทำไมพม่าไม่โกนเคยใครตอบไงครับเวลาเขาถามอย่างนี้ทำไมพระไทยโกนคิ้วพม่าไม่ยอมโกนคิ้วอ่ะ
เพราะจะทำไม่ให้เหมือนเขา
เออเคยมีคนบอกผมมาอย่างนี้นะครับผมก็ได้ยินมาหลายคนแล้วชอบพูดกันอย่างนี้ว่าการสายลับพม่ามีเรื่องสายลับพม่าปลอมตัว เคยฟังไหมครับก็เลยโกนคิ้วให้มันแตกต่างจากพระพม่า อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้ที่ไปคิดที่ไปไข้ครวญดูแล้วก็จากที่ค้นมาเนี่ยมันเป็นมติที่เอาจริงๆมันเป็นเรื่องที่ปากต่อปาก เป็นเรื่องที่เบามากๆนะครับในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ไม่มีด้วยเรื่องเนี้ย ที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่ากันต่อๆกันมาโดยไม่รู้ว่าใครเริ่มแรกด้วยซ้ำไป <laughs> ว่าสายลับพม่าที่ว่าเนี่ย นะ คราวนี้ก็ค้นนะตามหลักฐานทางเอกสารต่างๆที่เจอมานะครับ ก็ ยังสรุปไม่ได้ชัดเจนว่าพระไทยโกนคิ้วตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยเท่าที่หลักฐานในหนังสือ สมัยก่อนต้องอาศัยหลักฐานจาก พวก เขาเรียกว่า ชาวต่างประเทศชาวยุโรปที่เข้ามาในประเทศไทย นะครับสมัยอยุธยาอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีชอบจดบันทึก นะเขาจะจดบันทึกเอาไว้ว่าก็เจอหลักฐานว่าพระไทยโกนคิ้วมาตั้งแต่สมัยอย่างน้อยก็คือสมัยพระนารายณ์แล้วนะครับ มันนานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาโกนนะโกนมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้ว และคราวนี้สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับตอนปลายกรุงศรีเนี่ยก็มีการส่งสมัยนั้นลังกาพระ พระน้อยพระแทบจะหมดประเทศเลยก็ต้องมานิมนต์พระไทยไปอุปสมบทให้ชาวลังกา ก็เอาพระไทยที่โกนคิ้วนั่นแหละครับไปเพราะว่าพระไทยโกนคิ้วมาตั้งนานแล้วอย่างที่ว่า ก็ลังกาก็เลยกลายเป็นนิกายสยามวงศ์ที่ลังกาก็โกนคิ้วเพราะตามที่ตามที่พระบาลีใช่ไหมที่เป็นพระไทยไปนะครับ อ่าคราวนี้ก็เลย โกนคิ้วโกนคิ้วเพราะอะไรคราวนี้ ก็คิดกันมาว่าเอ้ยถ้าเกิดจะโกนเพราะว่าปลอมเรื่องสายลับพม่าปลอมตัวเนี่ยมันก็ เอ๊ะแค่โกนคิ้วทำไมสายลับจะไม่โกนให้เหมือนไม่ได้อะ ถ้าสายลับเขา เออโกนคิ้วไม่เหมือนกันทำไมมันจะทำไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไรอะ บางคนก็คิดในเรื่องความแตกต่างของสีจีวรอยู่แล้วก็มีนะครับว่าเอ้พม่าเขาห่มไม่เหมือนเรานะสีจีวรอ่ะ เขาสีแดงใช่ไหมครับไทยห่มสีเหลืองๆแต่เรื่องจีวรนี่อีกนี่ผมจะพูดความรู้เสริมให้นะครับ พระพม่าเนี่ยไม่ได้ห่มจีวรสีอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มนะครับ นะเขาบอกหลักฐานในภาพเขียนยุคราชวงศ์ควนบ่อง นะเพราะว่าพระพม่าเนี่ยครองจีวรสีเหลืองเหมือนพระไทยเลยนะครับ ยุคเก่าๆเลยอะภาพภาพวาดของเขาอะภาพเขียนสมัยก่อนอะพระพม่าห่มจีวรสีเหลือง เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างปัจจุบันนี้ในสมัยสงครามโลกเอง เพราะเกี่ยวกับเรื่องการผลิตอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย เขาเลยกลายเป็นห่มสีนี้ทั้งประเทศนะครับถ้าที่ค้นมานะ คราวนี้ก็เลยแล้วตกลงเรื่องการโกนคิ้วยังไม่สรุปอีก เออก็ ตีความนะก็นี่เป็นพระเถระหลายๆรูปนะครับที่ท่านคิดกันมานั่นก็ อ่าบอกว่าน่าจะเกี่ยวกับวินัยหรือเปล่า ฝ่ายไทยน่าจะตีความพระวินัยเคร่งครัดเรื่องการโกนผมหรือขนบนใบหน้าหรือเปล่า เพราะแม้ในวินัยจะไม่ระบุชัดเจนว่าให้โกนหนวดด้วยให้โกนคิ้วด้วยเนี่ยแต่พอพูดถึงผมพูดถึงหนวดถึงหนวดเคราอะไรเงี้ยก็เลยเอาคิ้วด้วยซะเลย เรียกว่าตีแบบเคร่ง นะถ้าจะคิดนะครับ เดียบเคร่งขึ้นมาอีกก็เลยโกนคิ้วไปด้วย ส่วนพระพม่าเนี่ยปฏิบัติแบบเป๊ะๆตามวินัยก็เลยพอท่านบอกไม่มีบัญญัติให้โกนก็เลยไม่ยอมไม่โกนคิ้วแบบนี้นะครับก็คิดได้เหมือนกันในมุมนี้ ว่าตีความแค่เกินเลยไป นะครับถึงไม่มีบัญญัติก็แถมให้ ไหนๆมันอยู่ที่หน้าเหมือนกันเนี่ยก็โกนคิ้วด้วยซะเลย คราวนี้ อ้างพระเถระก็ได้นะครับเพราะว่าท่านก็เขียนเป็นหนังสือมานะครับพระอาจารย์พระพรหมคุณาภรณ์นะครับปอพยุตโตปัจจุบันนั้นก็เป็น พระสมเด็จแล้วนะครับท่านเคยเขียนไว้ในหนังสือเรื่อง กรณีสันติอโศกในวินิจฉัยเรื่องนี้นะครับออกความเห็นทัศนะของท่านไว้ว่าการที่พระสงฆ์ไทยโกนคิ้วเนี่ยสันนิษฐานได้อย่างหนึ่งว่าจะให้พระภิกษุต่างจากคฤหัสถ์ที่โกนหัว ซึ่งโกนแต่ผมอย่างเดียว อันเป็นที่นิยมกันบ้างในคนบางหมู่บางพวกบางยุคบางสมัย การทำเช่นนี้จะเป็นการช่วยป้องกันไม่ให้ภิกษุสามเณรบางรูปที่คะนองปลอมตัวเป็นคฤหัสถ์ไปในที่ต่างๆเป็นเครื่องช่วยคุมไว้อีกชั้นหนึ่ง ในกรณีที่เป็นเช่นนี้ก็จัดได้ว่าเป็นประเพณีที่เสริมพระวินัย นี่เต็มๆนะครับคำพูดนี้ ท่านเห็นว่าเป็นอาจจะเป็นแบบนี้เป็นประเพณีที่เสริมพระวินัย เพราะอะไร ข้อสันนิษฐานนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะอะไรครับเพราะว่าสมัย สมัยก่อนถ้าเราเคยอ่านประวัติศาสตร์มานะครับ เวลาพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตก็จะมีการให้ประชาชน โกนผมนะครับ ไม่ใช่เฉพาะพระเจ้าอยู่หัวนะครับในสมัยก่อนเนี่ยแม้แต่คนใหญ่คนโต นะใครใครตายใครอะไรเนี่ยก็โกนผมก็เรื่อย นะฉะนั้นถ้าเราไปดูภาพในสมัยก่อนเนี่ยแม้แต่ผู้หญิงก็จะไว้ผมสั้น ว่าโกนผมบ่อยเดี๋ยวก็โกนเดี๋ยวก็โกนนะครับทีนี้ ถ้าเกิด โกนมันก็จะคล้ายพระเลยคราวนี้ ก็จะเป็นเหตุให้คล้ายปลอมบวชง่ายขึ้น <laughs> เราคิดอย่างนั้นนะครับที่จะถ้าจะคิดนะ ก็ทำให้มีการปลอมบวชหากินกับศาสนามากขึ้น หรือพระก็จะปลอมตัวเป็นโยมก็ง่ายเหมือนกันเพราะคราวนี้โยมก็โกนหัวเป็นพระ ที่สำคัญก็มีการลงโทษด้วยนะครับลงโทษการโกนผมประจาน อย่างนี้นะ มีการลงโทษด้วยการให้โกนผมก็มีอีก ก็ทำถ้าเกิดพระไม่โกนคิ้วก็จะไม่เหมือนกับโยมที่ถูกลงโทษโกนผม อย่างนี้ก็ให้มันแตกต่างชัดเจนว่านี่เป็นพระนะนี่เป็นโยมที่ถูกลงโทษโกนผมนะอย่างนี้อีกนะครับ นี่ก็เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ถ้าลองค้นดูก็จะได้เห็นเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ แต่ถามว่าตกลงสรุปได้หรือยังว่าโกนเพราะอะไร ก็มีแต่ข้อสันนิษฐาน <laughs> ก็สรุปสันนิษฐานอย่างที่ว่านะครับว่า อาจจะให้มันแตกต่างจากคฤหัสถ์ที่โกนผม ซึ่งสมัยก่อนโกนบ่อย นั่นเองนะครับเพื่อจะกันพระปลอมเป็นโยมหรือกันโยมปลอมเป็นพระ นะแต่ก็มตินอกจากนี้มีไหมก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานนะสิปัญหานะก็บางทีก็หาว่าที่ให้โกนคิ้วเพราะว่ากันพระไปยักคิ้วให้นางสนมกำนันในในราชวังอะไรก็คิดมันได้เรื่อยนะครับแต่ว่า หาที่มาไม่เจอ ไม่รู้ใครคนพูดคนแรกอะไรแบบเนี้ย นะนะผมก็บอกมติให้ไว้นะครับก็มันไม่มีกันนะครับเพราะค้นมาได้แค่นี้นะครับถ้าที่ไปอันนี้มานะก็บอกมติไว้ว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะก็ใครจะถามเพิ่มไหมครับเรื่องโกนคิ้ว
ขอการครับ ขอไปเรื่องอื่นนะครับ คิ้วน่าจะพอสมควรเนาะ